ขอโอกาสพระเถระครับ ขอโอกาสเพื่อนสาธรรมิกนะครับ อิเมหิ อัตถิหิ ตมัคคะปุคคลัง เทวาติเทวังนรธรรมสารถิง สมันตะจักขุง สตปุญญลักขณัง ปาเนหิพุทธังสรณังคโตสมิ ข้าพระพุทธเจ้าขอถึง พระพุทธเจ้า ผู้เป็นบุคคลผู้เลิศ ผู้เป็นเทพยิ่งกว่าเหล่าเทพ ผู้เป็นสารถีฝึกบุรุษผู้ไม่มีใครยิ่งไปกว่า ผู้มีพระสมันตจักสุ ผู้มีบุญญลักษณะตั้งร้อยว่าเป็นที่พึ่ง ด้วยกระดูกและลมหายใจทั้งหลายเหล่านี้ ขอถวายความเคารพพระเถระ ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่เพื่อนสาธรรมิกทุกท่าน ขอเจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็เห็นญาติโยม มากมายแล้วก็พระภิกษุก็เป็นจำนวนมากอยู่ พระภิกษุก็มีความคุ้นเคยกับคุณโยม คุณโยมสุนทรนะคุณโยมสุมณีนะ อันนี้ในคราวที่ มีการสูญเสียเกิดขึ้น พระภิกษุก็เลยมาร่วมงานกันมากมายโยม เพราะว่าคุณโยมทำคุณประโยชน์ไว้กับพระภิกษุเป็นจำนวนมากโยม นะ วัดเขาสนามชัยเนี่ยก็มีความเจริญรุ่งเรือง ก็อาศัยทั้งคุณโยมสุมณีและคุณโยมสุนทรแล้วก็ครอบครัวโยม เรียกได้ว่าเป็นบุคคลที่อาตมาใช้คำว่า ค้ำวัดเขาสนามชัยเลยนะโยม เพราะว่าตึกเรียนทั้งหลาย หลายตึก ก็คุณโยมก็ได้ช่วยสร้าง และในระหว่างที่พระภิกษุมีการศึกษาเล่าเรียน ก็อาศัยญาติโยมนี่แหละช่วยเรื่องปัจจัยสี่ต่างๆมากมายโยม นะ แต่ไม่มีบุคคลใดที่ อยู่ ได้ตลอดกาลนานโยม นะ ทุกคนเนี่ยสุดท้ายก็ นะ ต้องดับขันไป อาตมาก็เลยนึกถึงตอนที่สวด อนิจจาวัฏสังขาราโยม คาถานี้เป็นคาถาที่ครั้งหนึ่ง พระโพธิสัตว์ ในอดีตได้กล่าวคาถานี้ขึ้นมาโยม ในครั้งหนึ่งสมัยที่พระพุทธเจ้าจะปรินิพพาน พระพุทธเจ้าปรินิพพานที่เมืองอะไรโยมพอรู้ไหม พระเจ้าปรินิพพานที่เมืองอะไร กุสินาราโอ้โหสมเป็นโยมวัดเขาจริงๆตอบถูกเลยนะ สมัยก่อนเนี่ยพระเจ้าจะไปปรินิพพานที่เมืองนี้โยม ในยุคนั้นน่ะเมืองนี้เป็นเมืองเล็กนะโยม เป็นเมืองเล็ก อันนี้พระอานนท์ก็บอกว่า พระองค์จะมาปรินิพพานที่เมืองเล็กๆอย่างเงี้ยไม่สมควร ควรจะไปปรินิพพานที่เมืองใหญ่ๆโยม นะ ต้องไปปรินิพพาน ในเมืองสาวัตถีหรือเมืองอื่นที่มีความยิ่งใหญ่ พระเจ้าก็ตรัสบอกว่าเธออย่าได้คิดอย่างนั้น ในอดีตเมืองเนี้ย เป็นเมืองที่มีพระเจ้าจักรพรรดิพระองค์หนึ่งประทับอยู่โยม ในสมัยก่อนเมืองนี้ไม่ใช่เมืองเล็กแต่เป็นเมืองที่ยิ่งใหญ่มาก พระเจ้าจักรพรรดิประทับอยู่ พระนามว่าพระเจ้ามหาสุทัศนะโยม เป็นจักรพรรดิ เป็นอดีตของพระพุทธเจ้าเราโยม พระองค์ครอบครองพระนครที่เป็นราชธานีทั้งหมด แปดหมื่นสี่พัน เมืองโยม มี บริวารมากมายเมืองที่เป็นบริวารเยอะมาก นะ มี ที่ประทับที่ยิ่งใหญ่เนี่ยจำนวนมากมายเลยโยม นะ แต่ว่าเวลาปริตอนที่ท่านจะ สวรรคตเนี่ย ท่านไปเลือกที่ที่หนึ่งที่โยมอาจจะนึกไม่ถึงเลยนะ จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่อะ แต่ในคราวท่านจะสวรรคต ท่านจะเลือกไปสวรรคตในดงตาลโยม จากเมืองที่ยิ่งใหญ่นะไม่สวรรคตนะ ไปเลือกดงตาล อยู่ห่างออกไปอ่ะ พระราชบริพารก็เอาพระราชอาสน์ไปวางอยู่ ในดงตาลอยู่ พระมเหสีก็เลยเสด็จมา ทำไมพระองค์ทำอย่างนี้ ในเมื่อมีเมืองที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ทำไมพระองค์ไม่ประทับในเมืองล่ะ ทำไมประทับในดงตาล ที่ที่ไม่มีความรุ่งเรืองอะไรเลยไม่สมพระเกียรติ ทำไมทำอย่างนี้ ทำไมพระองค์ไม่ยินดีในมหานครของพระองค์ ในเมื่อพระองค์ก็มีทุกอย่างพร้อมหมดแล้วอะ ทำไมพระองค์ไม่อยู่ในเมืองที่มีความยิ่งใหญ่และสวรรคตล่ะ พระองค์ควรจะทำความยินดีในมหานครของพระองค์ไม่ใช่หรือ นะ ปรากฏว่า พระองค์ก็ตรัสตอบบอกว่าเธอรู้ไหมว่าเนี่ยเรากำลังจะจากเธอทั้งหลายไปแล้ว ควรจะเตือนเราสิให้เราคลายความยินดีในเมืองเหล่านั้น ในที่นั่งที่นอนเหล่านั้นทำไมมาพูดอย่างนี้ ทำไมมาพูดให้เรายินดีในสิ่งเหล่านั้นเป็นไงโยม คนเราถ้ายังยินดีในสิ่งเหล่านั้นจะเป็นยังไงโยม มันจะเศร้าโศก มันจะรู้สึกทุกข์ ถ้าเรายินดีในสิ่งที่เรามีอยู่อย่างนี้นะตอนที่เราจะจากเรายังไม่คลายความยินดีเราจะทุกข์มากเลยโยม เธอควรจะเตือนเราสิให้เราคลายความยินดี ทำไมมาบอกให้เรายังยินดีอยู่ล่ะ นะพอพระนางได้ยินคำว่าพระองค์จะสวรรคตเท่านั้นเองตกใจเลยโยม ร้องไห้คร่ำครวญ ล้มทั้งยืนกลิ้งเกลือกเลยนะ เพราะว่าไม่เคยคิดมาก่อนว่าพระสวามีของพระนางจะสวรรคตโยมไม่ได้เตรียมใจไว้โยม คนเราถ้าไม่ได้เตรียมใจไว้เป็นไง อาการของความทุกข์โศกมันจะปรากฏ นะถ้าเราเป็นคนที่ไม่มีธรรมะ เราไม่เคยปรารภความไม่เที่ยงของชีวิตอย่างเงี้ย เราไม่เคยคิดว่าสักวันหนึ่งเราจะต้องจากไป ในคราวที่มีใครมาบอกข่าวที่ เป็นเกี่ยวกับอัตภาพร่างกายเราอย่างเงี้ย เป็นมะเร็งเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าคนไม่ได้ตั้งใจ คิดไว้เรื่องความไม่เที่ยงเป็นไงโยม พอฟังแล้วก็ตกใจ นะจากเดิมที่ตอนแรกจะอยู่ได้นานเป็นไงโยม เครียดไปเครียดมาบางทีอายุสั้นเลยนะ ถ้าไม่ได้เตรียมใจไว้ เพราะฉะนั้นการที่เราเป็นผู้ที่ไม่ประมาทนะ นึกถึงความตายแล้วก็ปรารภอย่างถูกวิธี ปรารภอย่างถูกวิธีเป็นอย่างไรโยม การที่เรามองเห็นว่าความตายมันสาธารณะแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ไม่ว่าจะอยู่ในภพน้อยภพใหญ่แค่ไหน จะเป็นสัตว์เดรัจฉานจะเป็นมนุษย์ จะเป็นกษัตริย์เป็นบุคคลผู้ยิ่งใหญ่เพียงไรสุดท้ายก็ต้องตายโยม แม้กระทั่งเทวดาก็ต้องตายนะ พรหมก็เหมือนกันไม่ว่าจะอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ยังไงก็ต้องตายทั้งนั้นแหละ เมื่อเราใส่ใจแบบนี้ว่ามันเป็นสาธารณะแก่สัตว์ทั้งปวง การที่เรามองเห็นแบบนี้คือความเห็นแบบที่พอดีพอดี แต่ถ้าเราไม่ได้เตรียมใจไว้เนี่ยพอมีใครมาบอกข่าวว่าเรากำลังจะเสียชีวิตนะอีกสามเดือน เราจะคิดอีกแบบหนึ่งโยมเราจะคิดว่าความตายมันเกิดขึ้นเพื่อเราคนเดียว เราจะไม่คิดโดยประการแบบแบบแรก เพราะเราไม่ได้เคยใส่ใจมาก่อนว่าไม่ว่าใครก็ตามก็ไม่สามารถล่วงพ้นความตายไปได้ เพราะฉะนั้นในเรื่องราวอันเนี้ยพระองค์จึงตรัสคำว่าอนิจจาวัฏสังขารา สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงโยม สังขารในที่นี้ก็ได้แก่รูปนามขันธ์ห้าของเรานี่แหละ ซึ่งมันไม่เที่ยงนะโยม มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป จริงๆระหว่างที่เรากำลังนั่งอยู่ตอนนี้ รูปนามเราก็มีการเกิดดับเกิดดับนะโยม แต่เราไม่สามารถรู้ได้เพราะมันเกิดดับเร็วมากเลย เราก็เลยไม่เห็นความรู้สึกแตกดับอันเนี้ย แต่เราเห็นยังไงเราเห็นว่าเราค่อยๆแก่ ใช่ไหม ความแก่เนี่ยเราพอมองเห็นได้ว่าเราค่อยๆแก่นะ แต่จริงๆแล้วมันแก่อยู่ตลอด ตลอดเวลาโยม เราแก่อยู่ตลอดเวลานะ นะก็เคยมีนักวิทยาศาสตร์ นะ สามารถตรวจดูร่างกายอ่ะเขาพบว่ามีการผลัดเซลล์ตลอดเวลาเลย แต่ว่ามันมีเซลล์ใหม่ที่เกิดขึ้นอยู่มันก็เลยมองไม่เห็นการผลัดเปลี่ยนของมัน เราก็เลยพลอยไม่สามารถรู้ได้เพราะถูกบางอย่างปกปิดเอาไว้ นะเราถูก ความรู้สึกบางอย่างปกปิดเราเห็นคุณในร่างกายเราว่างดงามโยม เป็นไหมโยมงดงามไหม สมัยหนุ่มๆสาวๆนะเป็นไงโยมพอเดินผ่านกระจกเป็นไงโยม ต้องแอคนิดนึงถูกไหม ต้องดูกระจกดูหน้าว่ายังดียังหล่ออยู่ไหมยังสวยอยู่ไหมนะ เราทุกคนจะรู้สึกว่าร่างกายมันงดงามโยม เราจะติดในความรู้สึกเนี้ย ฝังอยู่ในลึกๆไม่ว่าจะแก่ขนาดไหนก็จะขอดูดีไว้ก่อน เนี่ยมันเป็นความเห็นผิดอยู่ตลอดเลย เราไม่เคยเห็นความไม่เที่ยงของร่างกายนะ นะพระองค์ตรัสว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงอนิจจาวัฏสังขารา อุปาทวยธรรมิโนมีการเกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไปเป็นธรรมดามันเป็นของมันอย่างนี้อยู่แล้ว นะ นะอนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปชิตวานิรุชันติ นะสังขารทั้งหลายเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ย่อมดับไป นะ เตสังวูปัสสโมสุโขการดับไปซึ่งสังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นความสุขอย่างยิ่ง สภาวะของเราทั้งหลายเป็นลักษณะที่เขาเรียกว่า มันไม่เที่ยงมันมีสภาวะบีบคั้นอย่างหนึ่ง สภาวะบีบคั้นอันนี้เขาเรียกว่าความทุกข์ เป็นทุกขลักษณะที่คอยบีบคั้นเรา แต่เราไม่รู้ตัว เราเข้าใจว่าเรายังเป็นอยู่พรุ่งนี้ก็ยังมีเราอยู่ มะรืนนี้ก็ยังมีเราอยู่ปีนี้ก็มีเราอยู่ปีหน้าก็มีเราอยู่เราจะคิดอย่างนี้นะเราถึงวางแผนถูกไหมโยม เราวางแผนเพราะเราคิดว่าเราอะยังมีอยู่ตลอดแต่ในความเป็นจริงมันจะมีแน่ไม่แน่ไม่รู้นะ นะ อาตมาก็เคยมีประสบการณ์เรื่องความไม่เที่ยงนะโยม ในเรื่องราวของคุณโยมสุนทรอาตมาก็ได้ได้ทราบมาว่ามันมีอาการของความไม่เที่ยงปรากฏอยู่ ญาติโยมก็ไม่ได้คิดเตรียมใจมาก่อนว่าวันนั้นท่านจะเสียนะ ไม่มีใครเตรียมใจไว้เลยนะนะเหมือนกันอาตมาสมัยก่อนที่อาตมาเป็นทันตแพทย์อ่ะ เคยมีคนไข้คนหนึ่งก็มาคุยกับอาตมาว่า เออหมอ โยมท่านเนี้ย ไม่มาทำฟันกับอาตมาแล้วนะ อาตมาพอฟังแล้วก็รู้สึกว่า เราน่าจะทำอะไรผิดในคนไข้คนนี้แน่ๆเลย ทำไมคนไข้ไม่มาหาเราแล้ว ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมโยม โยมท่านเนี้ยไม่มีโอกาสจะมาหาอาตมาโยมเพราะเขาเสียชีวิตแล้ว เขาเสียชีวิตแล้วทั้งที่เขายังอายุประมาณสี่สิบเองโยม บุคคลท่านนี้ก็เป็นคนขยันนะเป็นคนที่ เลี้ยงดูบิดามารดาโยมอยู่กับพ่อแม่ คอยดูแลบิดามารดาอย่างดีเลยนะ ปรากฏว่ามีเช้าวันหนึ่งออกไปทำงานโยม ขับรถออกไปปรากฏว่าเช้าวันนี้มีประชุม โยมเขาก็รีบ ปรากฏข้างหน้ามันมีรถ เขาเรียกรถอะไรนะ ที่มีพวก รถตู้รถ ที่เป็นตู้เหล็กใหญ่ๆคอนเทนเนอร์โยม เป็นรถที่มีคอนเทนเนอร์อยู่ข้างบนน่ะ ด้วยความที่เร่งตรงนั้นมันเป็นทางโค้ง โยมก็ขับรถ วงนอกโยม ขนานไปกับรถตู้คอนเทนเนอร์นี่เลย ปรากฏว่ารถตู้คอนเทนเนอร์มันหลุดคอนเทนเนอร์มันหลุดหลุดจากตัวรถโยม ทับออกไปทางวงนอกพอดีรถของโยมเขาอยู่ข้างนอก คอนเทนเนอร์ก็เลยทับลงบนรถคันนั้นเลยโยม เป็นไงโยม น่ากลัวไหม น่ากลัวนะ แต่ว่ามันยังมีโอกาสทำให้มองเห็นว่ารถ คอนเทนเนอร์มันกำลังจะทับรถของเรา โยมก็คงจะมีการก้มตัวโยม ปรากฏว่า ถูกคอนเทนเนอร์ทับ ตอนนั้นยังไม่เป็นอะไรมากนะโยมแต่คงมีการกระแทกเกิดขึ้น โยมเขาก็ห่วงงานอีกโยม โทรศัพท์ไปที่ทำงาน เรียกเพื่อนๆมาว่านี่รีบเอาไปเอกสารเนี่ยเดี๋ยวจะไปประชุมไม่ทัน ห่วงเจ้านายโยมห่วงเจ้านาย เพื่อนๆพอรู้ว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นก็รีบมาที่เกิดเหตุ แล้วก็นำเอกสารไปได้นะโยมแต่ว่ายังห่วงเพื่อนที่อยู่ใต้คอนเทนเนอร์อยู่ สักพักหนึ่งก็มีรถมายกโยม มีรถมายกคอนเทนเนอร์ออกนะ ทุกคนก็ลุ้นกันนะ ปรากฏว่าพอยกตู้คอนเทนเนอร์ขึ้นนั้นน่ะ ปั๊บหนึ่งสลิงมันขาดโยม มันตกลงมาทับลงบนอีกรถอีกครั้งหนึ่งอ่ะอีกครั้งหนึ่ง รอบนี้ไม่รอดแล้วโยมโยมเขาเสียชีวิตทันทีเลย อาตมาก็เลยเห็นความรู้สึกว่า วินาทีที่เขากำลังยกคอนเทนเนอร์ขึ้นเนี่ยเราคิดว่าอะไรโยม เพื่อนคงรอดแล้ว รอดแน่ๆแล้วแต่ใครจะไปคิดว่ามันจะขาด แล้วตกลงมาอีกครั้งหนึ่งเสียชีวิตทันทีเลยโยม วินาทีเป็นกับวินาทีตายมันกลายเป็นวินาทีเดียวกันนะโยม ไม่มีใครคาดคิดว่าเป็นกับตายเนี่ยมันอยู่มันมันเกิดต่อหน้าเลยกำลังลุ้นว่ารอดกลายเป็นไม่รอดนะโยม อาตมาก็เลยเห็นเลยนะ ชีวิตมันไม่แน่นอนจริงๆโยม กับคนดีๆคนหนึ่งที่อาตมาเห็นแล้วก็ภูมิใจในคนไข้คนนี้นะ แต่สุดท้ายก็ ด้วยความที่บุญ บังคับมาว่ามีได้แค่เท่านี้นะ บางคนก็มีเหมือนกันนะโยมผ่าตัดยากแสนยาก หมอก็เก่งมาก ทำคนไข้พ้นวิกฤตมาได้อะแต่คนไข้มาเสียชีวิตเพราะ อาหารติดคอโยม เออเนี่ย กำลังทานอาหารอยู่สำลักอาหารลงไปในหลอดลมอย่างเงี้ย ภาวะที่คนไข้ผ่าตัดเสร็จใหม่ๆถ้าเป็นอย่างนี้เกิดขึ้นเป็นไงโยม ลำบากละ เสียชีวิตเพราะอาหารมันลงไปในหลอดลม คือใครจะไปคิดว่าหมอเนี่ยยื้อซะแบบขนาดนี้แล้วสุดท้าย มันก็ไม่ได้อีก จริงๆคนเราเกิดมาไม่แน่นอนจริงๆนะโยมทุกๆขณะของเราเราไม่รู้หรอกว่า มรณาสันนวิถีของเรามันจะเกิดเมื่อไหร่ มันไม่เคยมีวิถีหรือจิตดวงหนึ่งที่เตือนเราเลยว่าเดี๋ยวต่อไปมันจะหมดหมดอายุ เราไม่มีจุดนี้นะโยมเพราะฉะนั้น เราก็จึงไม่ควรประมาทโยม แก่หรือหนุ่มมันเป็นไปได้ทั้งนั้นเลย พระเจ้าจะเปรียบเทียบเหมือน เวลาคนเราเนี่ยจะเสียชีวิตไม่เสียชีวิตนะเปรียบเหมือนผลไม้โยม ผลไม้ที่ติดอยู่ที่ขั้ว มันไม่เคยคิดหรอกว่าต้องแก่แล้วถึงจะหลุดอ่ะ บางทีมันเกิดลมพัดแรงๆผลไม้มันก็หลุดจากขั้วได้ เหมือนกับชีวิตเราก็เหมือนกันมันมีอาจจะมีเหตุที่บางอย่างที่เกิดขึ้นน่ะ แล้วมันพลากเราไปเราไม่มีโอกาสรู้ เพราะฉะนั้นบุคคลใดก็แล้วแต่ ถ้าเราใส่ใจอย่างเงี้ย ภาวะที่เรายังมีชีวิตอยู่เราควรจะทำแต่ละขณะ ให้มันเป็นภาวะที่ดีที่สุดของเราเลยโยม ทำกุศลให้เกิดขึ้นในจิตในใจของเราอย่างที่พระอาจารย์ท่านบอกเวลามันเหลืออยู่ระหว่างเนี้ย พระก็ปรารภ สวดมนต์โยม ปรากฏว่าบทมนต์ที่ท่านสวดเนี่ยโยม เดิมอาตมาก็ไม่ค่อยเข้าใจนะพอตอนหลังก็ได้เรียน คราวนี้สวดแบบเข้าใจโยมสวดไปนึกองค์ธรรมไป เรารู้สึกมีความสุขมากเลยโยม คือระหว่างที่กำลังสวดเนี่ยจิตใจก็นึกถึง สภาวะที่เราเรียนมาไล่ตามที่เราเรียนเลย อาตมาก็เลยจะบอกโยมว่าบทมนต์บทเนี้ย พิเศษมากจริงๆนะโยมมันต้องใช้กำลังเยอะ โยมก็อาจจะเหนื่อยในการฟังด้วยเนาะนานเนาะ แต่ถามว่า มันถ้าโยมตั้งใจมากในการเคารพในธรรมน่ะกุศลเกิดมากโยม พระภิกษุที่นั่งสวดตรงนี้ก็เหมือนกันนะโยมท่านก็จะต้องใส่ใจกำหนดให้ดีถึงจะสวดแล้วมันไม่ผิด มันใช้กำลังมากที่สุดของพระภิกษุเลยในบรรดาบทมนต์ทั้งหลายบทมนต์เนี่ยยากที่สุดเลยนะ แต่ นำบทที่ยากที่สุดมาสวดในวันนี้โยมเข้าใจจุดประสงค์ของท่านหรือยังว่าทำไม ทำไมพระภิกษุถึงใช้มนต์บทนี้เพราะมนต์บทนี้จะเกิดกุศลที่มีกำลังของพระภิกษุโยม แล้วเวลาเราตั้งใจจะอุทิศให้บุคคลท่านใดที่เรา เอ่ออะไรหรือเป็นที่รักของเราเนี่ย เราถึงใช้มนต์บทนี้กัน พระภิกษุวันนี้ก็มาแสดง ความระลึกถึงคุณของโยมท่านนี้นะโยมนะ อาตมาก็ อนุโมทนากับญาติโยมนะ วันนี้เราก็ถือว่า มันก็จะเป็นวันที่เราแสดง ความกตัญญูต่อญาติโยมนะที่ ทำนุบำรุงวัดเขาสนามชัย แล้วก็รู้สึก อะไรในความดีของโยมด้วย เพราะว่าโยมเนี่ย มีบุญคุณแล้วก็ เวลาเรามองไปทางไหนเราก็จะเห็นความรู้สึกเนี่ยปรากฏอยู่ ตึกเรียนทั้งหลายเนี่ยเป็นฝีมือของญาติโยมทั้งนั้นเลย แล้วก็นึกถึงบุญคุณที่ได้ถวายปัจจัยถวายอาหาร สำหรับพระภิกษุวัด วัดเขาสนามชัยก็ เหมือนกับเป็นโอกาสที่เราแสดงความรู้สึกที่ดีงามแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับญาติโยมนะโยม อาตมาขอเป็นตัวแทนนะโยมนะ ขอให้ ญาติโยมเป็นผู้ที่ตระหนักถึงคุณความดีเป็นที่ตั้ง การที่เราได้เห็นโยมที่ทำความดีแล้วเรารู้สึกอะไรอย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่ดีอย่างหนึ่ง ทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตของคนเรามีค่าเมื่อเราทำความดีโยม สุดท้าย บุคคลนั้นจากไปแล้วแต่ความรู้สึกในใจยังเหลืออยู่นะ เขาเขาเป็นคนที่ประทับใจลงในจิตใจของพระภิกษุ ก็ขอให้ท่านโยมทั้งหลายนึกถึงคุณความดีอันเนี้ย ใส่ใจว่าการเกิดมาของเราเนี่ยจะมี จะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์สูงสุดก็แต่เมื่อเรามีความดีในจิตในใจของเรานะ ขออนุโมทนาในบุญในกุศลของญาติโยมทุกท่านก็ขอให้บุญนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยเพื่อความไม่ประมาทในชีวิตของญาติโยมทั้งหลายแล้วก็ ตั้งใจทำกุศลธรรมที่ประณีตยิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อให้คุณธรรมในจิตใจของญาติโยมทั้งหลายเนี่ยเป็นที่รองรับของกุศลที่มีกำลังแล้วก็ประณีตยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็ท้ายที่สุดขอให้ท่านทั้งหลายเป็นผู้ นะเป็นผู้ที่ สามารถบรรลุความสุขอันสูงสุดกล่าวคือพระมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกทนทุกท่าน เทอญ
คาถานี้ส่งไปนั้นเป็นพระอาจารย์หมอมหาสินชัย กนฺตสีโล อาจารย์สอนบาลีพระธรรมที่บาลีใหญ่ บาลีเล็กบาลีกลางพวกนั้น สอนพระวินัยสอน อภิธรรมเลยเนาะให้สอนหมดเลย วัดเขาสนามชัย ตำบลแก่อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ก็ได้เป็นตัวแทนของคณะสงฆ์ในวัดเขาสนามชัยนั้นเป็น คณะสงฆ์ในสายปริยัติในเครือข่ายสมณพระธรรมวินัย ในญาติโยมที่ปฏิบัติสายโยมอาจารย์บารมีเสด็จว่าดังกล่าว ทุกๆคนก็เคยได้ ยิน หรือได้ใกล้ชิด มากบ้างน้อยบ้างหรือได้ใช้สอยประโยชน์ในเสนาเสนาสนะสงฆ์ที่คุณโยมสุนทรโภคาชัยพัฒน์ได้ สร้างไว้ในพระพุทธศาสนาที่วัดเขาสนามชัยเป็นต้นดังกล่าว อันนี้ก็คือเป็นการปรารภกุศล ก่อนที่จะได้เวลา เชิญศพไปยังฌาปนสถาน ในศาลาเมรุดังกล่าว ทาง คณะเจ้าพิธีได้บอกว่าที่เวลาสิบห้านาฬิกาบ่ายสามโมง ครึ่งจึงจะมีการ เชิญศพไปยังสถานที่นั้นจึงได้ปรารภอันใดอันหนึ่งเพื่อให้เกิดความต่อเนื่องในการเจริญกุศลคุณงามความดีก่อนที่กิจกรรมเหล่านี้จะไม่ได้เกิดขึ้น ก่อนที่จะ ไปบ้านใครบ้านมันนะกับภูมิลำเนาบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าความประทับจิตประทับใจ กุศลต่างๆที่เกิดขึ้นในใจนั้นก็จะยังไม่เลือนหายไปจากใจของทุกรูปทุกนามทุกๆคนทุกๆท่านดังกล่าวไปแล้วเหมือนดังพระบาลีที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าปริมาปริมาอภยากตาธรรมาปชิมนังปชิมนังอภยากตานันธรรมนังยกตัวอย่างไปบทหนึ่งก็แล้วกัน ท่านที่จากโลกนี้ไป ไปด้วยจุติ จิตเป็นเป็นจิตที่เรียกว่าเป็นอัพยากตาธรรม ปริมาปริมาจุติจิตดวงก่อนๆจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดปฏิสนธิจิตดวงหลังๆนี่ก็นับแต่ จึงบัดนั้นเมื่อจุดจุติเกิดขึ้นปุ๊บ จิตดวงสุดท้ายดับไปแล้วจิตดวงใหม่ก็เกิดขึ้นแต่จะเกิดขึ้นในภพภูมิไหนไม่อาจที่จะทราบได้ไปตามยถากรรมัง ตามบาปตามกรรมตามกุศลคุณงามความดีที่ผู้วายชนได้กระทำลงไปแล้วนั้น แต่ในฐานะที่เป็นผู้ลูกเป็นลูกเป็นลูกเป็นหลานเป็นคนที่รู้จักมักคุ้นหรือเป็นคนที่เคยได้ยินได้ฟังคนคุ้นเคยมากบ้างน้อยบ้างเราก็ทำบุญอุทิศให้กับท่านต้องตามพระบาลีที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้แล้วว่าเมื่อท่านวายชนไปแล้วทำบุญอุทิศให้ท่าน หนึ่งในห้ากิจที่ผู้เป็นลูกเป็นหลานพึงกระทำต่อผู้เป็นบิดา ท่านเลี้ยงมาแล้วเลี้ยงท่านตอบเราก็ได้ทำไปแล้ว ทำกิจการงานของท่านเราก็ช่วยทำแล้ว ดำรงวงตระกูลเราก็ได้ทำไปแล้ว เป็นผู้ประพฤติตนควรรับทรัพย์มรดกพ่อแม่เป็นผู้ที่ตั้งอยู่ในธรรมประการไหนเราก็ตั้งตนอยู่ในธรรมโดยประการนั้นเช่นเดียวกันและอันสุดท้ายเมื่อ ผู้มีอุปการะคุณคือมารดาบิดาจากโลกนี้ไป เราก็ทำบุญอุทิศให้ท่านนับเป็น กิจอันสุดท้ายในข้อลำดับสุดข้อที่ห้าข้อสุดท้ายที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าเป็นกิจที่ลูกจะพึงกระทำดังกล่าวอาตมาก็พูดไปเรื่อยๆนะโยมนะเมื่อมีกิจกรรมอันหนึ่งอันใด ที่จะต่อเนื่องโยมก็มาปรารภได้เจริญพร เป็นตัวแทนนะ จะลองอะไร สาธุสาธุสาธุ อนุโมทนาโยมนะสร้างปัญญาบารมี ถวายปัญญาสัพพทานังธรรมทานังเชนาติสมัยชาติตรัสว่าการให้ธรรมทานชนะการให้ทำปวงได้ทำประโยชน์ไม่ใช่น้อยหนังสือฉบับนี้ สาธุสาธุ